คุกคิ้วค่ะตอนที่มาติดต่อเราก็ไม่มอไม่คุนคแบบารู้สึกอไตรงนี้อยากอยากไปอยู่ในโรงแก้วคือเราก็ไม่ได้มองว่าเอยเราทำไมถึงเราอยากอยู่ถ้าในเชิงของศิละปะในเชิงของงานละครอะไรเงี้ยรุ่ก็รู้สึกว่าเออถ้าเราได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหมือนถ้าเรียกได้ว่าเป็นวรรณกรรมเรื่องหนึ่งทีออ่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณค่าทางด้านทางด้านของเนื้อหาด้วยอะไรเงี้ยนะคะรุ่ก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสนุ้นก็ อยากได้รับบมดนี้ค่ะเพราะเราก็เชื่อว่าคือสําหรับนุ่นแล้วว่าการนอนอยู่ในโลงโรงศพโลงแก้วเนี้ยไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเราถือานานไม่เรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันคือการแสดงแล้วก็นุ่นก็เคยนอนอยู่ในโรงตอนพิสวัสมาแล้วค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าติดอะไรกับเรื่องนี้ค่ะแล้วจะเป็นยังไงบ้งโอเคอาแล้ว็จะไปบ้างขอตอนนี้ตอนที่ถ่ายตอนตอนถ่ายจริงๆอากาศน้อย S <S <S เพราะว่าไม่มีอากาศไม่มีการเจาะรูเป็นเหมือนโลงจริงๆเลย <S <S ใช่ค่ะก็สักพักหนึ่งก็เลยบอกว่าโลอนมากๆเลยค่ะไม่ไม่หายใจไม่ค่อยได้ก็เลยขอพัดลมเล็กๆเข้ามาเป่าๆอะไรอย่างนี้ค่ะแตกต่างความลมลืมตากับรงแก้วที่เราเคยร้องมโลงแก้วเวลาลืมตาก็ยังเห็นคนอื่นบ้างยังมีเพื่อนแต่ถ้าโลงปกติตอนพิศวาสก็จะไม่ได้เห็นใครก็แค่แสดงไปแล้วก็ลุกจากโรงอย่างงี้ค่ะแต่ว่า อันนี้มันจะเป็นเหมือนเราอยู่ตรงนี้นานแต่สิ่งที่ยากคือต้องอยู่นิ่งๆให้นานที่สุดแล้วก็ในเรื่องของลมหายใจอะไรเงี้ยต้องแบบเหมือนนอนสมาธิอะค่ะเพื่อให้ตัวเองแบบเบาที่สุดแล้วก็เวลาถ่ายทํามันจะได้รู้สึกเหมือนเหมือนคนที่ไม่ไม่มีลมหายใจจริงๆอะไรเงี้ยเราไ,ไม่มีอะไรเลยไม่มีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบซีนยาวๆหน่อยอแยบบ่างเงี้ยค่ะก็จะมีคิวให้แบบ หายใจได้อันนี้หยุดหายใจอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้สมาธิในเรื่องหายใจมากกว่า,าต้องการหายใจด้วยใช่ค่ะต้องการหายใจอนนเราต้องให้ลูกเป็นใช้ความหมึที่สุดเป็นการหล่อค่ะเป็นการหล่อแต่ว่ามันก็ยากนิดนึงเพราะว่าตัวจริงสวยกว่าอันนี้ก็ไม่เบี่ยงหลอผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นไม่ค่ะก็เป็นการหล่อค่ะหล่อทั้งทั้งนี้แล้วก็ทั้งแขนทั้งขาอะไรเงี้ยค่ะ เป็นนั่งครับนั่งอะไรเงี้ยค่ะใช้ใช้เวลาเยอะไหมคะกว่าจะได้สิตรนานนะคะนานนานนานอยู่ค่ะแล้วแล้วไปไหนเนี่ยเราไปก็แต่จะต้องมีโอกาสให้ให้เอาไปโชว์ในตลหลายๆที่อะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันก็ทำมาเป็นชุดที่มึงก็เลยมองไปแล้วก็จะเหมืนเหมือนเราที่สุดตรงไหนอะชุดุดเหมือนเลยชุดชุดเหมือนชุดเหมือนเอาจริงๆโดยรวมแล้วก็คือเหมือนค่ะแล้วก็ หลายคนที่เวลาได้เห็นนะคะแล้วก็ส่งรูปมาเนี่ยนู่นก็มีหลอนอยู่เหมือนกันนะนี่ก็คือ100%เป็นอัมตะเป็นอัมตะและนี่เป็นแบบความฝันการแข่งขันที่เรามีแบบถุงยิปไรแบบนี้ที่แบบร้องรับคนนึงมาคืออันนั้นเราไม่ได้คิดไม่ไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเล่นเองอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เล่นเองเลยค่ะแล้วกมรกลับมาอีกครั้งนี้คื จะเล่นเอง1 0อปเคือมีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่ากัญจนานเนี่ย CG เก่งมากเขาก็คงไปใส่ CG อาแเราก็แบบไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยไม่ใช่ะก็เล่นเองอย่างสมมติตามันก็จะมีการเท่าที่เห็นเงี้ยค่ะมันก็จะมีการหยอดตาสีแดงก็คือตอนแรกก็คิดว่าจะ CG ไม่ก็คือเล่นเองตลอดแล้วก็ใส่ตลอดแล้วก็จริงๆมันเป็นความลําบากในการเล่นอยู่เหมือนกันเพราะว่า มันหนืดแล้วยิ่งถ้าดึกมากๆตายแห้งมันจะยิ่งหนืดแล้วเวลาที่เป็นซีนอารมณ์อะไรเงี้ยมันก็จะแอบ,บลำบากนิดนึงแต่ว่าก็สู้ตายค่ะทัะ<ม>้ท<ม>ี่บอกว่าเป็นพระยาของพี่แก้วคือว่าอีสานและพี่แก้วเอ่อทองเนื้อเก้าอีลำยองอีสาสุสานคนเป็นแล้วก็เบรดวัดสุทัศน์ค่ะ,คะเรื่องเบรดทุกครั้งที่เพิ่งทำงานแล้วเพิ่งใช้จิตจินยานต่างๆาการเล่นจริเงเองทุกอย่างที่ทำรู้สึกต่ดสตื่นอยังไงบ้างคือ จริงๆคือเราก็อยากเป็นตัวละครในในทุกๆวินาทีที่ภาพยนตร์จะได้ออกอืมมันก็คือตัวเราแล้วในเมื่อเรารับแสดงไม่ว่าจะบทบาทอะไรแล้วอย่างเงี้ยนุ่นก็จะทําให้เต็มที่อือมีเสียงหลายคนต้ากลับมาแสดงภาพยนตร์คุณท่านี่ว่านุนวัเอาอยู่คือคาถามเนี้ยเป็นคําถามที่ทุกคนพยายามถามแต่นุ่นก็รู้สึกว่านุ่นก็ทําเต็มที่คือนุ่นก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่นุ่นก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วกอ็อยากให้ชอบแล้วบอกต่อนะคะให้กลับมาดูมันก็เป็นกำลังใจอยู่เหมือนกันค่ะครับมาอีกอม่้านเองคงไม่ไกลค่ะี่สาธุค่ะคุณหวังพูไบ้างไหมคะ่เอ่อไม่ไม,ไม่ไม่รู้เรื่องตัวเลขเลยค่ะแล้วก็ก็ขอให้คนมาดูกันเยอะๆค่ะให้พี่นุ <c ười> ่งหนัง <c ười> <c ười> กลับมาของเราค่ะก็กลับมาเอา่อกลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบ18ปปีนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามผลงานอีกรูปแบบหนึ่งในคุณลัน่นคม ผีเมียหลวงนี่แหละค่ะก็ใครไม่อยากโดนหลอนอะไรเงี้ยก็เป็นสามีที่น่ารักน่ารักนะคะค่ะก็ฝากติดตามสื่อสารคนเป็นนะคะวันที่24เมษายนนี้ทุกโรงพาบยนต์ค่ะค่ะท่านผู้ชมคอยติดตามติเตามกับคงานที่เอาี่หนุนจะมาเรื่อยๆตอเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ยากค่ะก็เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผ่านเกื่อนรายกานใช่ไหมเกื่อัน อ๋อโอเคเป็นเป็นรายการเฉิงเฟิงค่ะไรเดอร์วิน2 5 2 5เป็นการแบบเหมือนแข่งขันรวมนักแสดงนักร้องแล้วก็หลากหลายสาขาเลยค่ะเข้ามาทําโชว์กันทํากลุ่มกันแล้วก็มีการหวตมีการให้คะแนนกันจริงๆยากค่ะเพราะว่ามันภาษาจีนด้วยและหลายคนก็พูดภาษาจีนไม่ได้แต่ว่าเราก็สนุกแล้วก็พยายามสื่อสารซึ่งกันและกันแล้วก็ มีน้องอีถงที่แบบเป็นหัวหน้าทีมเราแล้วเขาก็เขาเด็กที่สุดแต่เขาก็เป็นคนที่จิตใจดีน่ารักมากๆนึกว่าสิ่งสําคัญนอกจากได้ทําโชว์ได้เรียนรู้ภาษาการเต้นการร้องแล้วเนี่ยได้มิตรภาพที่ดีมากๆแล้วก็ได้ไปเห็นการทํางานของประเทศจีนคนจีนอะไรย่างเงี้ยทางานกันหนักมากบางวันคือแบบตารางงานวันต่อไปมาตอนตีสี่อะไรอย่างเงี้ยหรือมีบางวันเลิกตีห้าก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่ามีเวลาในการซ้อมนอนมากๆ เอารวมๆแล้วก็น่าจะประมาณเจ็ดวันโดยโดยประมาณนะคะเจ็ดวัน,นะคะ่ะเป็นที่นุ่นแบบออกสเปคือคือบาง <l> ครั้ <aching> ง,งก็ก็คิดอยู่ว่าตัวเองไปทำอะไรทรงนั้นใช่เพราะว่าเอ๊ะแล้วเราจะจะทำยังไงเพราะว่าการสื่อสารการเรียนครูสอนเป็นภาษาจีนแต่ว่าเขาก็เตรียมล่ามให้เราก็คือล่ามก็จะคอยพูดอย 𝘦 ู่ให้ให้ฟังตลอดมันก็เลยเหมือนต้องสื่อสารหลายด้านอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางครั้งพออยู่ไปฟังภาษาจีนได้บ้างเราก็จะฟังคําเอาแล้วก็อ่านรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรเพราะว่า้ําก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดมันก็เหมือนรายการที่เป็นแบบมีกล้องอยู่ตลอดเวลาห้องนอนก็มีกล้องสักสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แปลกดีไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ทําอะไรแบบนี้ในอายุเท่านี้อยาา่างรเออวันที่เราเป็นผู้ถูกเรือร่องว่าอะไรมันคือปมท้าทายสำหรับเราเป็นนที่สองที่มางนืออืม กรายการเป็นรายการเจเจียก, ia, ก็คือเหมือนเหมือนทุกคนจะต้องมีผลงานมาแล้วแล้วก็อย่างคุณเย่ยงเจเจียอมซิเซลียนะคะเป็นนักแสดงของอ,ของกงก็เป็นเออเป็นเป็นนักแสดงที่อาวุโสที่สุดแล้วก็ดังมากๆซึ่งตอนนี้ก็ยังดังมากๆคือนูกก็ดีใจจังเลยว่าแบบเออนักแสดงต่างชาติอ่ะพอเวลาดังเขาก็ยังแบบมีคนชื่นชมยังมีคนแบบอคอยติดตามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เห็นการทํางานหลายๆด้านของเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็เออเราก็ได้มองว่าคนอื่นน่ะที่อื่นเขาเป็นยังไงเพราะเราก็เห็นเฉพาะน,นักแสดงไทยอย่างเงี้ยเมันเกิดกตวคราาคือเวลาไปอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องทําอะไรต่อทําอะไรต่อทุกอย่างจะค่อนข้างนิ่งกันเพราะว่าเราต้นท่านใช้สติเหมือนกันเพราะว่าที่นั่นเองเนี่ยเวลาเรียลิตี้เองก็จะต้องมีการเล่นเกมจะโชว์เพลงอะไรก็ต้องเล่นเกมเพื่อให้ได้เกมนั้นมาะนอะไรเงี้ยลนาสุดก็ไปชูดบาร์เพื่อให้ได้เกมที่เราอยากได้ คือมันจะมีทําอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดมันก็เหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องกังวลอยู่ตลอดคือแค่ว่าเราต้องทําอะไรต่อทําอะไรต่อ่เรื่องเจเนอเรชั่นมันมีตัวการ์ตูนใจ่จทำคือตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะไปหรอก็คือจนท,ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่พอดีกันแล้วก็มันเเรื่องหนีจบพอดีแล้วมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ที่มันได้อะไรเงี้ยกองจะไปจริงๆรหรอได้ไปหรอ อะไรจนจนสุดท้ายมันมีตั๋วออกมาแล้วนะอะไรอ่งนี้ก็เอาโอเคไปก็ลองดูค่ะพอได้ทําแล้วสิ่งที่ได้กลับมามันเป็นยังไงบ้างคะมันเป็นโลกใหม่โลกหนึ่งที่เราไม่ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ทางด้านของโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องที่สําคัญมากๆสาหรับเขาแล้วก็ค่อนข้างมีผลกระทบกับชีวิตของทุกคนนักแสดงทุกคนอ,อย่เงี้ก็ก็รู้สึกว่ามันก็มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ควบคู่กันไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเราเสพสื่อต่างๆที่ที่คนคอมเมนต์ถึงเราเราก็ต้องเราก็ต้องปล่อยอรือว่านี่คือการทำแบ็คกับสื่อแดนมังกรอย่างเป็นรูปแบบได้รับมาก็คือเป็นแค่แค่โปรเจกต์นี้ค่ะอย่างอื่นก็ยังไม่มีค่ะติดต่อได้ค่ะนี่เส้นข้างนันยานจริงนะครับนี่เป็นคนมาเราโอ้เพื่อนกิดนะครับนี่ก็ไปหลัยินดีค่ะคือจริงๆรุ่นรู้สึกว่า วงการบันเทิงไทยมันก็มีอะไรเปลี่ยนมากขึ้นแล้วก็ยังมีโอกา,าสให้กับนักแสดงไม่ใช่แค่นุ่นนะคะน้องๆหลายคนรุ่นพี่หลายคนที่มีโอกาสได้ได้ไปทํางานน่ะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ตัวนุ่นเอง e ยังรู้สึกว่านุ่นยังรักการทํางานอยู่ยังมีความสุขที่ทได้ทําอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคถ้าไม่ยากจนเกินไปนะแต่ไมานอะไราจะชมาไมเราสียใจกล้องรัก คนบอกแต่ว่าจริงๆเราก็น่าจะเป็นในเรื่องของโปรดักชันเป็นการโพสโปรดักชันก็ต้องขอบคุณเพราะว่าทุกที่มันมีกล้องหมดอ่ะแบบบางพื้นที่มีเป็น2ี่สิบสสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างเยอะเขาก็จะสามารถเก็บได้ทุกมุมแล้วไม่ใช่เราคนเดียวทั้งหมดแบบ3ามสิบคนกับสาสิคนอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเยอะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ทำให้นุ้นได้มีโอกาสได้ไปร่วมรายการดีๆแบบนั้นค่ะมไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวังแต่ว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเนี่ยมันก็บงนัดชีวิตแล้วเหมือนกันนะคะไม่ได้ไอนายจะยังนะใจไม่มีไม่ได้คิดเลยค่ะยังไม่ได้คิดเลยค่ะที่บ้านคอมเมนต์ว่าไงบ้างที่ต้อยอย่างนี้ว่าไงบ้างไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลยค่ะไม่มีไม่มีค่ะจริงๆกับการเป็นทำงานเป็นไหมครัมันมีการได้โอกาสเป็นเสียโอกาสองไงบ้างกับการทำงานอืม ถ้าเสียโอกาสก็คงจะเป็นโอกาสที่มีงานติดต่อของในไทยแล้วเราไม่ได้รับอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าในเมื่อเราเลือกจะไปตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นราคามันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นงานที่เราเลือกแล้วที่เราจะไปไม่ว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงก็ก็เป็นอีกเรื่องดึงแต่ว่านุ่นก็ขอบคุณแฟนๆชาวจีนที่ให้การสนับสนุนนุ่นมาตลอดหลายคนก็คือแบบไปรอไปรอตลอดเลิกตีสามก็ไปรอเจอกลับบ้านออกจากโรงแรมตอนตีสี่ก็มารอส่งอะไรเงี้ยเขาแบบ เขาพยายามมากจริงๆขอบคุณที่แบบทุ่มเทให้ความรักเราอย่างเงี้ยค่ะการันตีว่าต่อให้พี่นุชจะไม่ได้มีผลงานอะไรที่ทำความภากขนาดนั้นแต่ว่าก็ยังอยู่ในใจพี่นุชเสมอใช่ใช่เต้องขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะดูกันไหมอ่ะดูดูปะกลัวน่ากลัวน่ารักเป็นหนังน่ารักน่ารักนอนกับพี่นุชไปต